วันนี้ก็มาล้างห้องน้ำห้องสุขา ที่วัดหนองม่วง ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะซึ่งก็เป็นครั้งแรก ที่ได้เข้ามา ล้างห้องน้ำห้องสุขานะซึ่งก็มีอยู่ รอบทิศทางของวัดทีเดียวนะ รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ20ห้องนะก็จะถาม โยมแม่เป็นยังไงวันนี้ล้างห้องน้ำเป็นยังไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยดอก
พูดดังๆหน่อยพ่อแม่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่ ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยดอกเต็มใจทำไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
นี่ มีความสุขเนาะ
มีความสุขไม่เหนื่อยดอก
ทำบุญโดยที่ไม่ต้อง ใช้เงิน แต่เราก็มาด้วยใจด้วยกาย
เอาด้วยใจเองช่วยทำวัด ห้องน้ำของหลวงพ่อ ช่วยล้างของหลวงพ่อไม่เหนื่อยไม่ไรดอก เต็มใจไม่เป็นไร
เป็นไงห้องน้ำวัด สะอาดไหมห้องน้ำวัด
เขาก็สะอาดสะอาดเรียบร้อยหมดเลย
สะอาดเนาะ พอได้ มาล้างอย่างนี้เราก็สบายใจเนาะ อธิษฐานไว้ว่า
เป็นไรดอกไม่เหนื่อยไม่ไรดอกเต็มใจ
อย่าเจ็บอย่าป่วยให้เราสบายใจ ล้างแล้วก็สบายใจ ก็
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตกความไปเจริญเจริญเป็นเป็นจะคืออ้อยลูกเอาความก็ไอเต้ล้างห้องน้ำไม่เหนื่อยไม่ไรดอกเต็มใจล้าง
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อยเด้อ ตั้งใจจะล้างห้องน้ำไปเรื่อยๆ
ตั้งใจจะล้างห้องน้ำไปเรื่อยๆ ให้มีกำลังวังชา
ไปวัดไหนก็ล้างให้วัดนั้น
วัดไหนก็ช่าง ทำทุกวัดเลยถ้าเขาวัดไหนก็ช่างไม่เลือก
หลวงพ่
ไปเรื่อยๆ
อต้อนรับดีเนาะ
หลวงพ่อก็ต้อนรับดีไม่เป็นไรดอก
พอรู้ว่าเราจะมา
ให้น้ำให้ท่าถึง ไม่เป็นไร
ล้างห้องน้ำแกก็ต้อนรับ แกก็ดูแลแกก็แนะนำว่าห้องน้ำอยู่ซีกนู้นซีกนี้ เราก็มาล้างห้องน้ำห้องสุขาวันนี้มากับโยมแม่ นะก็อยากจะให้โยมแม่ได้อานิสงส์จากการ ล้างห้องน้ำห้องสุขานี่ก็เพิ่งจะล้างเสร็จ เสร็จสรรพเรียบร้อย นะก็ถือว่า มีความสุขนะไปอีกวันหนึ่งเราสามารถที่จะเลือก นะสร้างความสุขได้ด้วยใจของเราเอง ได้สร้างความดี นะกลับไปเราก็มีความสุขนะ พอได้เข้ามาในวัด เห็นสถานที่ร่มรื่นชื่นใจ นะก็ มาแล้วก็มีความสุขเคยเข้ามาบ่อยไหมวัดนี่แม่มาบ่อยไหมเคยเข้ามาบ่อยเนาะ
มาสองครั้ง
มาสองครั้ง
มาสองครั้งมารับหลานโรงเรียนนี่แหละ
จำชื่อวัดได้ไหมจำชื่อวัดได้ไหม
จะ ฮะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้ดอกจำได้แต่วัดหนองม่วงเลย
วัดหนองม่วง ถูกแล้ววัดหนองม่วง
จากวัดชื่ออะไรไม่รู้หรอก เรียกวัดหนองม่วงมาสองครั้งนี่เลย
เมื่อวานนี้ก็ไปล้าง รูปเดียวนะอาตมาภาพก็ไปล้างรูปเดียวที่จริงเมื่อวานว่าจะนำ แม่ไปล้างด้วยไปล้างห้องน้ำ เมื่อวานเนี่ย ก็เลยคิดว่า เขาจะได้นำเงินฌาปนกิจมา ก็เลยว่ามาแล้วเดี๋ยวไม่เจอแม่ก็เลยว่าให้แม่รอเงินฌาปนกิจแล้วรอนี่ได้หรือยังเงินฌาปนกิจ
อะไร
ตอนแรกว่าจะนำไปล้างห้องน้ำทางนู่นนะว่าจะนำไปล้างห้องน้ำ ก็เลยว่าไม่ชวนไปดีกว่าให้อยู่บ้าน เผื่อเวลา กำนันเขาเอาเงินมาให้ ในงานฌาปนกิจ ก็เดี๋ยวจะไม่เจออีก ที่นี่รอแล้วเป็นยังไงมาไหม
ไม่ได้มา ยังไม่ได้มา
อย่างงั้นไปล้างห้องน้ำดีกว่าเนาะได้บุญได้กุศล
ไม่ได้มา
นะก็ อยากจะให้แม่ได้ บุญได้กุศลให้โยมแม่มีอายุมั่นขวัญยืน ให้โยมแม่ได้อยู่เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาได้อยู่กับลูกหลานต่อไปนะก็ คุยกับแกแล้วก็มีความสุข คือว่า ต้องพูดเสียงดังหน่อย บางทีก็ บอกแม่ ว่า หิวกิน หิวดื่มน้ำร้อนให้แม่ต้มน้ำ แม่ก็ไปเอามะขามมา แม่ก็ไปเอามะขามมาบอกแม่บอกว่าอยากจะ ฉันต้มน้ำแม่ก็ไปเอามะขาม บางทีก็บอกแม่ว่าอยากจะ ฉันผัดหมี่ ร้อนๆแม่ก็บอกว่าพระสูบบุหรี่ด้วยนี่ อันนี้เป็นต้น ก็ สงสารนะบางทีก็เดี๋ยวจะ ต้องซื้อหูฟังใหม่แล้วหูฟังนี้ นะสรุปแล้วก็ใช้ได้เพียงชั่วคราวนะเดี๋ยวก็จะได้ หาดีๆต่อไปนะ ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ฟังแล้วก็ขอบุญที่อาตมาภาพกับโยมแม่เนาะ บุญที่เราได้มาสร้างวันนี้ ให้ทุกคนได้รับ หมดทุกคนเลยให้แม่อธิษฐานให้หลวงตาให้ปู่ย่าตายายได้กุศลผลบุญอ่ะ
ยาย พ่อมันชินรันแม่อดชินรันพระสุวรรณชินรันนายวันทาชินรันนางทองนวลชินรัน นายสวัสดิ์ชินรัน แล้วก็ยาจันทาวรรัตน์ถวายพระอีการพ่อสมานสมสุขยายดินนอกโคนตะเปะนอกโคน คอยรายรับ
พ่อนาคแม่พุ่มลุงพระหมดเลย
พ่อนาคเรืองไพศาลแม่พุ่มเรืองไพศาลลุงทินเรืองไพศาลลุงพักเรืองไพศาลนายสำลีเรืองไพศาลนายพรเรืองไพศาล
แม่พูน แม่พูน
แม่ภูมิชิดรัน
นายพรหม
ลุงเผาชิดรัน
พ่อพรหม
ตาพรหมเข็มรำนายบุญทูปเข็มรำนายสามารถเข็มรำ
เจ้ากรรมนายเวรทุกท่านทุกคนเนาะ
แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร
พี่หนู พี่หนูพี่หนู
สุนิตเรืองไพศาล
ลุงพร
ก็พี่สังเวียนเรืองไพศาลนายพรเรืองไพศาลลุงพักก็เรียกแล้วลุงทินก็เรียกแล้วนายสมดีเรืองไพศาลก็เรียกแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ
เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ได้บุญกุศล
ขอให้ได้บุญกุศลที่ทำห้องน้ำหรือทำบุญวันนี้ก็
ล้างห้องส้วมห้องสุขา
ทางหลวงตาเราทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ด้วยความตั้งใจ
ขอให้รับบุญส่วนบุญกุศล ให้ดิฉันด้วยเด้
ให้ไปสู่สุคติภพหากมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งปวง
อ
ได้นำบุญเหล่านี้ไปสวยสุขต่อไปแล้วก็ขอให้ ทุกท่านทุกคนที่รักและเกลียด นะก็ขอให้ นะทั้งคนที่รักเราคนที่เกลียดเราก็ขอให้มีความสุขสรรพชีวิตทั้งปวงทั่วสากลโลก
ถ้ามีทุกข์ ก็มาหายทุกข์ ถ้ามีสุขก็สุขเรื่อยๆไปขออนุโมทนา
ให้มีความสุขด้วยกันเนาะให้มี ส่วนอานิสงส์ให้โยมแม่อายุมั่นขวัญยืนด้วยอนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุนะ